จ้ะ จ้ะ สาธุจ้ะ จ้ะ
อันนี้
จ้า
เอาขนไปแล้วเหรอท่านรับยัง
สาธุจ้ะ
ยังไม่ได้รับ ใช่แต่ว่าถ่ายตอนนี้ไม่ได้รับ มารับ ได้มาให้ท่านรับ
ก็ขออภัยญาติโยมนะเพราะว่าวัดเรา มี ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาหลายคณะ เราก็มาไม่พร้อมกัน ซึ่งในขณะที่หลวงพ่อกำลัง บรรยายธรรมะก็มีญาติโยม มาทำบุญเข้ามาหา โดย ปกติแล้วนะถ้าจะเข้ามาทีละคณะทีละคณะ แต่บางครั้งสถานการณ์ที่ เราใช้คำว่าอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่หลวงพ่อก็ ไม่โกรธและก็ไม่ว่าใคร พวกเราทุกคนต่างก็มาทำบุญกัน ดังนั้นเนี่ยเรื่องง่ายๆก็คือขอให้เราเข้าใจกัน เข้าใจ แล้วเราก็เห็นอกเห็นใจกัน